สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนเพจทุกคนทุกท่านครับวันนี้ น้องพลอยบอก บอกหวยถูก <laughs> เมนูก็เลยวันนี้ก็เลยดูดีหน่อยเพราะว่าอยู่ไม่ได้ไปกระท่อมนะครับเพราะว่าวันนี้ไม่ได้เข้าครัวแม่บ้านก็เลยจัดแซลมอนปูอัดนี่จัดให้น้องพลอยเลยครับน้องพลอยชอบกินปูอัดวันนี้ผมก็เลยนานๆที่กินครับเป็นเมนูที่แหมคนบ้านๆอย่างเราก็ไม่ค่อยได้ซื้อมากินเท่าไหร่นะครับเอ๊ะมายั่วน้ำลายรอบดึกนะครับทุกคนครับก่อนจะกินโชว์ก็ต้องนี่เลย วันนี้มีแซลมอนโอ้น้ำกลืนน้ำลายเลยมีน้ำจิ้มซีฟู้ดจากร้านเอ่อ ร้านเอ่อน้องตงนะครับแต่ตอนนี้เขาปิดตัวก่อนนะครับปิดปรับปรุง นะจวดครับพี่น้องครับ <laughs> จวดจวด นะ วันนี้มีกระเทียมโทนด้วยนะเห็นไหม มีกระเทียมโทนด้วย อันนี้จะเป็นแซลมอนอะไรนะ อันนี้จะเป็นแซลมอนดอง ดองซอสอะเนาะ เดี๋ยวขอลองก่อน ขอลองแบบ ขอลองแบบไม่ต้องไม่ต้องจิ้มนะ อันนี้ซื้อมาแบบนี้เลยนะครับซื้อมาที่ร้านเขาให้มาแบบนี้เลยนะ ลองก่อน อืม ขอกระเทียมโทนหน่อย กระเทียมโทนอร่อยไหมลูก อันนี้เป็นกระเทียมโทนดองนะครับทุกคน อืม อืม อร่อย อืม อันนี้กระเทียมโทนน้องบอยกินอร่อยไหม
อืมอืม
อืมเอาวางไว้อืม
รสชาติแปลก
โอเคน้องบอยไม่ชอบ ไม่เป็นไรเดี๋ยวป๊าป๊ากินแทน
มันแปลกแปลก
อืมเอาเขากินผักก็ได้กินผักชู อ่ะแล้วมาลอง อันนี้ เมื่อกี้เราลองกินสดๆขอกินกับวาซาบิหน่อย วาซาบิอยู่นี่นะ วาซาบิละลายแล้ว ครับ ดูจากการใช้ตะเกียบก็รู้ว่าไม่ค่อยถนัดนะครับครัวบิ๊กสุรินทร์ไม่ค่อยถนัดเรื่องเมนูแบบนี้ นะ อืม อืม
ในชาร์ตหนูอ่ะ
ตอนหนูยังไม่เดี๋ยวว่าเอาให้ เดี๋ยวลอง กินกับกระเทียมแบบกระเทียมบ้านเรา ทำไมอ่ะ สุดยอดเลย ยั่วน้ำลายรอบดึกนะมาถึง ทีเด็ด อันนี้เป็นแซลมอน โอ้โหนี่ เมนูนี้ก็มี มีหลัก หลักเกือบห้าร้อยอะเนาะทั้งหมด ก็นานๆทีกินครับเป็นเมนูแบบถ้าเราอยากเนาะเราให้รางวัลตัวเองครับทุกคนอยากกินอะไรก็อย่าไปหวงเรื่องกินนะ เรื่องกิน เหล้าเหล้าขวดแล้วเป็นขวดละสามสี่ร้อยยังกล้าซื้อกินเนาะ นะ นี่ อันนี้จิ้มวาซาบิ อืม น้องพลอยมีอันนี้ลูก นี่อันนี้ เห็นไหม เดี๋ยวมันจะโดนวาซาบิปะปะเผ็ดอ่ะ อืมเผ็ดไหมเผ็ดยัง อืมไป เดี๋ยวเราจะมา จิ้มกับ อันนี้น้ำจิ้มที่ร้านเอามามาให้นะมันเป็นน้ำจิ้มเขาเรียกว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดนมสดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ นะเดี๋ยวลองดูก่อน อืม กระเทียมโทน อืม ผักเยอะแยะมากมาย ยังไม่ได้กินผักเลยสลัด อืม เดี๋ยวลองกับ น้ำจิ้มของ ร้านตรงๆหน่อย อันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เขาขายปลาหมึกนะครับทุกคน อร่อย จะลองกินกับวาซาบิดูว่าเข้าไหม อืมเข้าอร่อย ก็ วันนี้ใครหมานก็ จัดแล้วกันนะครับ เอาเมนูแบบไม่ได้ทำ วันนี้ก็ซื้อมาสำเร็จเพราะว่าอยู่หลังบ้านทำนั่งกินกับลูก
กินแล้ว
อ่ะอ่ะลองดูลูกมากินเลย อืม อร่อย ยั่วน้ำลายอีกสักคำหนึ่ง นี่ผมขอ เป็นอันนี้เลยผมชอบ ถ้าให้ให้ชอบระหว่างตัวที่ดอง กับตัวที่ไม่ดองผมชอบตัวที่ดองนะตัวที่ดองมันดูมี รสชาติกว่า ดูมีรสชาติกว่า อร่อยกว่าทำไมมันเราคีบไม่เหมือนในคลิปคนอื่นเขาอะ
อืม
แต่เราต้องกับวาซาบิ โอเคมาทุกคนอีกคำหนึ่งยั่วๆน้ำลายรอบดึก อืมพริกหน่อยพริกหน่อย อืม กระเทียม อันนี้กระเทียม
ป๊าป๊านี่คืออะไร
โอเคครับทุกคน วันนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งวันที่ หยุดว่างเว้นจากงานคอนเสิร์ตก็อยู่หลังบ้านครับไม่ได้ไปกระท่อมนะวันนี้ลงคลิปไปดูรอบดึกยั่วน้ำลายทุกคนหน่อย ก็ใครมีเวลาก็ลองไปซื้อมาทำกินกันดูนะครับกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดกินกับ ชอบแบบไหนก็จัดได้เลยนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวเราจะหาเมนูมาลงให้ทุกคนได้ดูกันวันนี้ไม่ได้ทำอะไรก็เลย เหงาๆกลัวเพจมันเงียบแล้วก็ยั่วน้ำลายทุกคนวันวันหวยออก <laughs> ใครรวยใครหมานก็ขอให้โชคดีตลอดงวดนะครับโอเคครับสวัสดีครับ อืม